สวัสดีครับ ผมโจเบนซ์พลพิสัย แปดแปดแปด นะฮะ วันนี้ผมอยู่กับ Mercedes-Benz อี สองสองศูนย์ ดีเซลนะฮะ คันนี้เครื่องฝาดำ ถ้าใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟัง กลับมาชมกันต่อนะฮะ กับ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะฮะ คันนี้ Mercedes-Benz อี สองสองศูนย์ คันนี้เป็นเครื่องดีเซลนะฮะ เครื่องฝาดำ เป็นรุ่นพิเศษนะ หายากด้วยนะครับ อ่า กระจังหน้าตัวนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เป็นตัวโฉม facelift นะครับ คันนี้ปี ศูนย์หก นะครับผม อ่า แม็กนี่จะเป็นตัวแม็ก เอ เอ็ม จี แล้วก็ยางทาง อันนี้ได้เปลี่ยนมาแล้วนะครับ ได้เปลี่ยนใหม่นะฮะยางโยโกฮาม่านะฮะ สีรอบคันนี้อย่างเงาเลยนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านแท้นะครับ ลูกค้า service ถึงนะฮะ service มาครบหมดทุกอย่างนะฮะ ไม่ต้องไปทำอะไรต่อเลยนะครับ คันนี้จะเป็นป้ายประมูลนะฮะ ทางเจ้าของรถจะได้ถอดไว้นะครับ นะฮะ อ่า เจ้าของก็จะได้ถอดไว้ ก็จะได้เป็นป้ายขาวไปนะครับ สียังเงาฉ่ำอยู่นะครับ ตำหนิก็อาจจะมีเล็กน้อยนะฮะ รถมือสองตามสภาพ จะให้มันสวยเลยสักทุกอย่างก็จะเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ตัวนี้ก็คือเก็บงานได้นะฮะ น่าจะประมาณห้าร้อยนะฮะ เก็บงานร้านสี มันก็เป็นเป็นแค่รอยขูดนะฮะ รถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักแน่นอนนะครับ อันนี้ผมได้เมื่อวานผมได้ทำการแกะดูแล้วนะครับนะฮะเม็ดอาร์คยังอยู่ ครบหมดทั้งสี่ด้านนะครับ คานหน้าคานหลังยังเดิมอยู่นะครับ ภายในนี่สะอาดมากๆเลยนะครับ อ่า รถปีต่ำๆเนี่ยคือจริงๆอาจจะมีการพ่นสีเบาะมาแต่คันนี้ยังเบาะยังเดิมอยู่นะครับ นะฮะ ยังเป็นเบาะเดิมอยู่นะครับ ภายในยังไม่ช้ำนะครับ อ่ายังใสสะอาดอยู่เลยนะครับ รถคันนี้ไมล์วิ่งแค่แสนสามเท่านั้นเองนะฮะ เจ้าของรถดูแลดีมากครับ อาจจะมีรอยถลอกนิดหน่อยนะฮะ มีกล้อง นะฮะ นี่ก็เป็นตัววางแก้วนะฮะทำเสริมขึ้นมา อุปกรณ์ทุกอย่างใช้ได้ครบหมดนะฮะระบบไฟฟ้าต่างๆ นะฮะ ชมภายในกันช้าๆเลยนะครับ รถถ้ามีการใช้งานหนักๆเนี่ยพวกนี้มันก็จะช้ำนะฮะแต่อันนี้ยัง ยังดูสะอาดอยู่เลยนะครับ อ่า รถปีนี้ไมล์วิ่งแสนสามเนี่ยถือว่าหาได้หาค่อนข้างยากเลยนะครับส่วนมากก็จะหลักสองแสนขึ้นนะครับ นะฮะภายในสะอาดเลยนะครับ สวยงามเลยนะครับ อันนี้ไมล์ แสนสามเท่านั้นเองนะฮะแสนสามห้าแปดสามแปด เดี๋ยวไปชมเครื่องกันนะครับ แม็กยางยังสวยๆอยู่เลยนะครับ อ่า ดูห้องเครื่องนะฮะห้องเครื่องใสกิ๊กเลยนะฮะ ดูตะเข็บตามซุ้มนะฮะตามซุ้มแก้มนะฮะ นะฮะ แผ่นกั้นความร้อนก็ยังคงอยู่นะฮะ รถสีบางมากนะครับ ไฟตรงนี้ก็ขัดได้นะครับ ไฟขัดได้นะฮะ สีด้านสีน่าจะประมาณแปดร้อยบาทนะฮะ เปลี่ยนเฉพาะเลนก็ประมาณพันหนึ่งนะฮะ ผมมีอะไรนะครับ สั่งเปลี่ยนได้นะครับ ตัวนี้ ได้สภาพนี้ถือว่าค่อนข้างหายากเลยนะครับ ลูกค้าก็ได้เปลี่ยนตัวสายพานนะฮะ แล้วก็ระบบพวกคอมแอร์ต่างๆนะฮะ ถ่ายของเหลวนะฮะ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ service มาถึงนะฮะคันนี้ใช้งานต่อนี่โคตรคุ้มเลยนะครับ ไมล์แสนสามเท่านั้นเอง เดี๋ยวรบกวนสตาร์ทเครื่องให้หน่อยครับ นะฮะ เดี๋ยวชมเสียงเครื่องกันนะครับ อืม อ่า เครื่อง นะ เครื่องไม่มีเคกนะครับ เครื่องไม่มีเคก ถ้ารถดีเซลใช้งานหนักๆเครื่องพวกนี้มันจะเคกนะครับ นะยัง ยังยังนิ่มๆอยู่เลยนะฮะ ไม่มีสั่นไม่มีคอนะฮะ โอเค ได้สภาพนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะ หายากเลยนะครับ โอเคสนใจศูนย์แปดสองนะฮะหนึ่งห้าหก สองหนึ่งแปดห้านะฮะ สวัสดีครับ